สวัสดีครับวันนี้ TEE Studio ก็จะมาเล่นต่อนะครับ จากคลิปที่ก่อนๆนะครับ วันนี้จะมาเล่น นี่ครับ God Tank Thunder Jet Twin Deal แล้วก็ Gridman นะครับ วันนี้ก็จะมาประกอบเป็น Thunder Gridman นะครับ ก็ครั้งที่แล้วได้ประกอบ God Zenon ไปแล้วนะครับ หุ่นผู้ช่วยครับ วันนี้เราจะเอาหุ่นผู้ช่วยมาประกอบกับ Gridman ให้เป็น Thunder Gridman นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาดูสไตล์กันก่อนเลยครับ อันนี้คือ Gridman ที่ผมได้เขาเรียกว่าอะไร ต่อแล้วแล้วก็ลงสีเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี detail ที่แตกต่างไปนะครับ ปกติมันจะเป็นสติกเกอร์นะ แต่ผมไม่ติดคือผมทาสีไปเลยนะครับ มันก็จะดูแบบ สวยกว่า พูดง่ายๆคือ มันลงสีเนาะมันน่าจะสวยกว่าสติกเกอร์ครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ มันไม่มีสติกเกอร์ให้หรอก แต่ว่าผมก็พยายามใช้พู่กันแต้มสีลงไปให้มันเป็นAcceptor ตัวนี้เขาเรียกว่า Acceptor นะครับ ตัวที่ ยูตะแปลงร่างแล้วมันก็จะ เป็น Gridman นะครับ อันนี้ก็ทาสีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงไหล่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วครับใน ถ้าประกอบสดๆอ่ะมันจะเป็นสีเนี่ยฮะ สีเทาสีน้ำเงินไม่ใช่น้ำเงินสิ สีน้ำเงิน ไม่ใช่น้ำเงินสิ สีเงิน <laughs> มันจะเป็นสีเงินนะไม่ใช่สีแดงตรงนี้ผมทาสีแดงให้มันเหมือนกับแขนนะครับ ไอ้ตรงนี้ด้วยนะฮะจริงๆมันจะเป็นสีเนี่ยสีเงินนะครับ แต่ว่าผมทาให้มันเหมือนใน ซีรีส์มากที่สุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับก่อนอื่นต้องเตรียมตัว Gridman ก่อนนะครับ ตัวนี้มันต้องให้ช่วงไหล่มันกว้างขึ้น ฉะนั้นมันจะมีตัวเสริมมานิดนึงนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ จะใส่ตัวนี้นะครับ เสริมลงไปให้มันไหล่มันกว้างขึ้น เวลามัน บิดแขนมันจะได้แบบไม่ชนกับอันอื่นเนาะ เอาแขนเนี่ยทับไปนะครับ เท่าที่เล่นมาจุดเสียก็คือมัน เขาเรียกว่าไอ้เดือยนี่มันสั้นไปหน่อยครับ เวลาขยับเยอะมันก็จะหลุดง่ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ตอนที่ใส่กับตอนที่ไม่ใส่นะครับ ถ้าใส่ไหล่มันจะกว้างออกมานิดนึงนะครับ อันนี้ด้านนี้ไม่ใส่มันก็จะชิดเลยนะครับ โอเคใส่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ไหล่กว้างขึ้นบึกบึนขึ้นนะครับ โอเคมาประกอบกันเลย เริ่มจาก God Tank ก่อนนะครับ ก็จะ God Tank ก็จะเล่นมาแบบนี้ก่อน เสร็จแล้ว Gridman มันก็จะวิ่งมาข้างหลังนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ God Tank ต้องเปิด พื้นที่ให้ปืนมันหลบไปก่อนนะ เพื่อให้ Gridman มายืนได้นะครับ ก็เปิดปืนไปทางซ้ายและขวานะครับ เปิดรอไว้ เสร็จแล้วกริดแมนก็จะวิ่งมาข้างหลังนะครับ ตึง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 แล้วมันจะตีลังกาแฟบหนึ่งรอบนะครับแล้วลงมาเหยียบตรงนี้ครับจุ่มนะครับแต่ว่า เดี๋ยวให้ดูชัดๆดีกว่าคือตรงเนี้ยมันจะมีเดือยนะครับ ตรงใต้เท้าของกริดแมนจะมีรูลับพอดีนะครับก็เสียบลงไปนะครับให้มันแน่นๆนะฮะ ให้มันเหมือนยืนอยู่บนรถถังนะฮะ โอเคนี่ครับก็จะเป็นนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูใกล้ๆเลยดีกว่าเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาขาเอาหน้าแข้งเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ ให้มันปิดขาของกริดแมนเลยนะครับข้างหลังเช่นกันนะครับ เอาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ล้อ ตะขาบนะครับก็ เอาปิดลงไปนี่ครับ นี่ครับ ด้านทำเหมือนกัน แล้วก็เอาปืนขึ้นมาปิดนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจัดให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเนาะ แล้วก็แยกซ้ายขวา นี่ โอเคก็จัดให้มันล็อกกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็แยกซ้ายขวาแล้วก็จัดปืนให้มันเข้าที่นะครับ ก็อันนี้เป็นเท้านะครับเท้าที่มันติดกับรถจะเป็นเท้าหลอกนะจะเป็นเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเท้าให้มันสมจริงมากขึ้นครับเดี๋ยว ประกอบขาเสร็จเรียบร้อยละ ต่อไปนะครับ Twin Drill นะครับก็จะบินมา แล้วก็แยกซ้ายขวา ปางเข้าให้นะครับ แยกซ้ายขวาก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้ตัวนี้ไม่ใช้นะมันเป็นตัวเชื่อมตอนที่เป็น Twin Drill เฉยๆนะครับ ถ้าจะใช้จริงก็แค่นี้นะครับ ตอนแรกเราจะเอาไหล่ไปใส่ก่อนนะครับไหล่เราก็เตรียม พลิกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็พลิกมาด้านนี้เหมือนกัน นะครับ พอเตรียมไหล่ อย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไปใส่ตรงที่ใส่เกาะนะครับ แล้วมาใส่มือก่อนดีกว่านะครับอันนี้มือนะครับเราก็ เปิดตัวนี้นะครับ นะ แล้วก็ เอาไปสวมกับแขนกริดแมนนะครับ นี่ครับ ก่อนจะสวมก็เอา กำปั้นออกก่อนนะครับ ด้านนี้ด้านตะขาบ นะฮะล้อตะขาบไปอยู่ด้านหน้ามันจะมีเดือยตรงนี้นะครับก็สวมตรงรูนี่เลย เอาแขนออกก่อน โอเคครับสวมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กำปั้นทีหลังนะครับเดี๋ยวต่อไปเราใส่เกราะข้างบนก่อนนะครับ ก็จะมี Thunder Jet บินมานะครับ นะครับ แล้วก็ Thunder Jet ก็จะ ตอนแรกแกะมันออกมาก่อนนะครับ แกะสเกิร์ตออกมาก่อนนะครับ ก็เอาหัวออกมานะครับ คือถ้าจะให้ประกอบง่ายเอา เขาเรียกว่าอะไร เอาหน้ากาก เอาหมวกกันน็อกออกก่อนนะครับ ไม่ใช่หมวกกันน็อกสิ หน้ากากก่อน ออกก่อนมันจะประกอบง่ายกว่านะครับ แล้วก็เปิดตัวหน้าอกนี้ออกมานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะสวมลงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาจัดข้างหลังให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเนาะ ก็พับลงไปนะครับ อันนี้ก็ดัดให้มัน ตรงๆนะครับ นี่ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยต่อนะครับ ก็เอาไอ้ตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เสียบ ให้ง่ายครับ เอาแขนออกก่อนดีกว่า <laughs> แล้วก็เสียบลงไปนะครับ คือเก็บตรงนี้นะครับ อย่างนี้ มาดูแขนดีกว่านะครับ เมื่อกี้แขนมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราเอาไปด้านข้างนะครับ แล้วก็หุบมันลงมาแค่นั้นนะครับ แล้วก็เราก็เอา2อันเนี่ยมาประกบกัน แล้วก็ เอาไปเสียบคืนตรงนี้นะครับ น่าจะนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เล่นนานละ ก็ประมาณนี้น่าจะเก็บแพ็คอย่างนี้เรียบร้อยนะครับเนาะไอหัว เจ็ตเนี่ยขึ้นมานะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันเกะกะก็นิดนึงนะครับ ก็พลิกขึ้นมาแล้วก็ หุบลงไปแล้วก็ เนี่ยครับเซตให้มันติดกันมันก็จะกระทัดรัดแบบนี้นะครับโอเค เสร็จแล้วเราเตรียมไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาต่อสเกิร์ตกันนะครับ อันนี้ เมื่อกี้มันเป็นส่วนท้ายของยานเจ็ตนะ Thunder Jet โอเค ก็งอให้มันเป็นสเกิร์ตอย่างนี้แล้วก็เอาไปใส่ ตรงนี้นะครับ ตรงตูดเจ็ตกริดแมนมันจะมีรูรับแล้วก็มีเดือยอย่างนี้เอาไปติดนะฮะ โอเคครับใส่แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เอาตัวที่เราเตรียมเมื่อกี้ ครอบลงไปนะครับตั้งบนนะครับ ชื่อเหมือนใส่เสื้อนะฮะ มันจะมีจอยตัวนี้นะครับ ที่เสียบกับ ไอ้ twin drill ที่เป็นไหลนะฮะ ตัวนี้ดึงออกมาสองข้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอา รูนี่กับเดือยนี่นะครับที่อยู่ข้างหลังเสียบกันนะครับ โอเคเสร็จแล้ว นะครับ เห็นไหม แขนมันเดือยมันสั้นไปอ่ะมันจะหลุดง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าถ่ายอยู่หลุดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้บาร์นี่ลงมานะครับ แล้วก็ตรงไหล่มันก็จะมีรูเสียบอีกนิดนึงตรงนี้นะครับ กดให้มันเข้ากันนะครับโอเคครับพอใส่เรียบร้อยแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนคนใส่เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ๆนะครับ เสร็จแล้วมาใส่ไหล่กันนะมันจะมีรูตรงนี้นะครับเอาไปเสียบกับเดือยตรงนี้นะครับ นี่ครับซ้ายขวา โอเคครับสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็นี่ครับ ใส่หน้ากากนะครับก็ ครอบไปข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ เปิดเขาออกมานะครับ ยังไม่เสร็จนะครับอีกนิดนึง ต้องใส่ กำปั้นแยกนี่ฮะ เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับใส่อย่างนี้ก่อน โอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ Thunder Gridman ประจันบานนะครับ ก็ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ Thunder Gridman เท่จังเลยนะครับแต่ว่าเสียดายข้อต่อมันหลวมไปหน่อยนะครับ ถ้าเราใส่กาวหรือว่า ยึดให้มันแน่นๆก็คงดีนะฮะแต่ว่าผมไม่อยากทำแบบนั้นมันจะไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับเวลาเราแก้ไขหรือว่าเราฟิกอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันก่อนนะครับนี่ผมลงสีละมันจะเป็นสีแบบ โทนแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ สีดำๆอยู่ในร่อง ของแม่พิมพ์นะครับ ทำให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็ใส่สีนะฮะ นี่ครับ ส่วนเท้านะครับจริงๆผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ให้มันเป็นเท้าแบบนี้ผมก็ยังโอเคอยู่นะ นี่ดูด้านหลังนะครับแบ็คแพ็คดูแน่นๆนะครับ โอเค นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเปลี่ยนเท้านะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเท้าดูเนาะ นี่ครับเท้าที่แถมมาก็จะเป็นเท้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันดูนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เอาตัวเก่าออกเลย นะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ไปนะครับตัวใหม่มันจะขยับได้เยอะกว่านะครับเนาะเพราะว่ามันมีจอยตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ไม่มีจอยเลยเห็นไหม ตอนนี้มีจอยขยับ เป็นไงครับพอเปลี่ยนเท้าแล้วก็ดูมีความสูงเพิ่มขึ้นดูมันทะมัดทะแมงขึ้นใช่ไหมฮะ นี่ครับ Thunder Gridman แบบ Full Option นะครับ ในที่สุดผมก็ประกอบทั้งหมดสำเร็จนะครับ ใช้เวลามานานมากครับเพราะว่ากว่าจะรีวิวแต่ละชิ้นแล้วก็แต่ละอันจนมาถึงสุดท้าย Thunder Gridman นี่ใช้เวลาเป็น 2-3 ปีเลยนะคลิปแรกที่ลงๆก็คือ3 ปีที่แล้วล่ะ โอเคครับก็วันนี้ก็สมหวังผมละนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงได้ สนุกกับของเล่นชิ้นนี้นะครับหวังว่าถ้าใครมีตัวนี้ก็เอามาโชว์กันบ้างนะครับ มีคอมเมนต์ความเห็นยังไงก็บอกกันได้นะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วก็น่าจะเก็บไว้นะครับตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เก็บไว้เลยนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ถาวรเลยนะครับ เพราะมันสวยดี เพราะเราอุตส่าห์ลงสีแล้ว เราทำให้มันแบบสมจริงขึ้นนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ TEE Studio ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ